ครับสวัสดีครับอ่าเรามาพบกันอีกรอบหนึ่งวันนี้เลยวันเดียวกันอ่ามาดูนะครับขั้นตอนการปลูกเริ่มลงแปลงผักกันแล้ว เห็นไหมครับเริ่มลงแปลงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าจะลง อ่ามาดู
แบบโบราณ
อ่านี่ลงแล้ว
อันนี้แบบโบราณ
อันนี้กำลังย้ายผักนะครับในกระถาง ผักอะไรครับเนี่ย
ประกาศค่ะประกาศ อะไรอะประกาศหอม
ผักกาดหอม
ประกาศหอมค่ะ
ผักกาดหอมนะครับ นี่กำลังย้ายลงเข้าแปลงละ แล้วก็มีการหว่านซองด้วยนะครับ อ่าแปลงนี้เราหว่านไปแล้วอันนี้อันนี้
แล้ว
แปลงนี้ผักอะไรครับ
อากาศหอมเหมือนกัน
อ่าผักกาดหอมเหมือนกันครับ เดี๋ยวรอรอดูการเจริญเติบโตมันอีกทีนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
เที่ยวเอเลี้ยงใช่ไหม
อ่า เห็นไหมครับเราปลูกไปแล้วสองแปลงแล้วครับ ครับอ่าเมื่อกี้เราโรยแปลงผักไปแล้วตอนนี้เรากำลังเข้าสู่กระบวนการรดน้ำครับ รดน้ำแล้วกำลังรดน้ำ นี่รดน้ำให้มันชุ่มชื้น จะได้โตไวๆครับ อ่ารดน้ำสักหน่อย ครับขั้นตอนตอนนี้เรากำลังย้ายย้ายผักนะครับในกระถางเนาะในนี้ครับ ในกระถาง ย้ายมาแล้ว
พวกพี่ที่ก่อนบ้านพวกโคกกัน
อ่าย้ายมาแล้วครับนี่ลงแปลงละ นี่นี่จะเป็นแปลงที่สามแล้วครับนี่กำลัง กำลังลงเลย
ให้หา
อืม แปลงที่สาม ลงไปแล้ว อันนี้ลงเป็นกลุ่มๆนะครับกระจายตัวกันไว้ อ่า อันนี้ผักอะไรครับเนี่ย
ผักอะไรผักผักผักกวางตุ้ง
กวางตุ้งเหรอครับอันนี้กวางตุ้งครับ
พกแต่เขาพกคันกันอีกแล้ว
ตอนนี้กำลังย้าย ย้ายปลูกลงเป็นแปลงที่แปลงแปลงที่สามแล้วครับ เดี๋ยวเราก็เต็มครับครบห้าแปลงพอดี กำลังย้าย
ถอนปลูกใหม่ พรุ่งนี้เราก็จะถอนปลูกใหม่
มีปลูกใช่ไหม
ก็รอดูครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ถ้ามันไม่งามใช่ไหมครับเราก็อาจจะมีการสับเปลี่ยนผักใหม่อีกทีหนึ่ง
แล้วเราก็มาจิ้มน้ำพริกแล้วเราปลูกใหม่
นะ อ๋อเก็บจิ้มน้ำพริกก่อน แล้วก็ปลูกผักใหม่อีกทีหนึ่ง ไม่ทันคนกินครับ
สวนครัว
โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นแปลงที่สามแล้ว เดี๋ยวเรา รอดูไปเรื่อยๆครับ แปลงที่สี่ที่ห้าจะเป็นผักอะไรต่อไป ใกล้ละใกล้จะเต็มแปลงผักเราแล้ว
เหรียญจะเลยของเหรียญนั่น
นี่
อะไรของเหรียญไป
เต็มแปลงผักเลยเดี๋ยวเราก็จะได้กิน ผัก ที่อยู่ในแปลงอย่างสวยงามของเรา ที่มีการ สานไม้อย่างสวยงาม อ่า แปลงผักเรา
เอาเป็นไม่ได้กับข้าคนเนาะ
จะเต็มแล้วครับ
เคลียร์ไป
ปลูกเป็นแถวครับ ปลูกแบบเป็นต้นๆ
เอาไปเก็บเป็นกระเป๋าแม่ไปขวดกระเป๋ากัน
คาดว่าจะอีกกี่วันครับเนี่ยจะโต
อาทิตย์หนึ่งครับ
ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูผล อีกทีว่าจะเป็นยังไงหนึ่งอาทิตย์หลังจากนี้ นะอันนี้แปลง แปลงนี้ก็โรยไปแล้วนะครับโรย โรยผักไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงต่อไป นะเต็มแปลงแล้ว
มือยังมอมเลย
อ่า
มอมเราก็พบพ่อหักดูเนาะ
ดูนะครับโอ้จะหมดแล้ว
สุดแข็งแรง
แล้วส่วนที่เหลือในกระถางนี้ทำยังไงครับ
ก็ไป
ปล่อยให้มันโตก่อน
ปล่อยเป็นตัวก่อน
อ่าปล่อยมันโตอีกทีหนึ่งเนาะ
แล้วก็จะแข็งแรงก็ปักไว้
อ่าแข็งแรงแล้วก็มาเพิ่มอีกทีหนึ่ง ก็พอดีครับเราก็ถอนกินถ้ามันโตเราก็ถอนกินกันไปเรื่อยๆ
เนี่ยหมายบอกไม่เดียวอ่ะ คือมัน
อ่า
พื้นที่แล้วเขาก็ได้เขียนเขียนเขาก็ตก
ก็เรียบร้อยเต็มแปลงผักไปอีกหนึ่งแปลง
ต้องดูแลที่ทองร้านต้นไม้ เคยเห็นแม่บอก
อ่าเราก็จะเป็นงาม
แม่ก็เป็นเขาไปบ้านท่าไข่แม่บอก
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามคลิปต่อไปกันนะครับว่าเราจะเป็นแปลงที่สี่ที่ห้าต่อ อ่าวันนี้ก็ สวัสดีนะครับ
วันนี้ก็เตรียม